โอ้ยคนหมาเนาะ ย่างเข้าป่ากับพ่อกบ
ไปไหมไปรับไหม
หึ
รัดทำไมก็หลุดอัน
ใส่ไอ้พาน ใส่ฮะ
นั่นเอาฉี่ มันไม่เด่นไม่ดิ้นดอก
กบจำศีล ปอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายก่อนสิพ่อถ่ายก่อน
ปอ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ปอ อือหือ
ถ่ายในรูก่อนสิ
คู่แฟนเห็นเลยคือเห็น
ไม่รู้
โอ้
เดินมาเฉยๆ
อ๋อเห็นหูหรือซ่องเบิ่งบ่
ไม่ได้เอารู
เปา
มาเลย
อย่าเกินแล้วนะ
มันจะเกินเลยนะ
ปอ อือ โอ้มานเกิน
ไม่ ไม่เดินมาแล้วก็เสียมจึกดูเฉยๆ
เออเออเห็นตามันบ่ดิ
ก็เลยไปส่องดูได้ลายแหมกลัวเฮ้ยเนาะ
ปอ
ไม่เก่ง
ปลาตัวใหญ่จริงๆเลย
ปอ ตัวใหญ่ อ๋อเจียวครบใหญ่คู่แฟน
บ่ธรรมดาครับ
ได้เมื่อคุ้มเบิ่งนู่นจักถุงเสียบคานจักถุงจักถุง
สี่ได้สี่ถุงหมดเลย
อ๋อหนึ่งสอง
ผมเป็นกบใหญ่ธรรมดาได้
สาม
กบใหญ่
กบใหญ่ป่ะ ตั้งเห็นกบใหญ่ไหมเห็นไหม สวัสดีค่ะก่อน
อันนี้ไม่ค่อยกิน
เอ้า สวัสดีค่ะก่อนนี่ เอาไปปั่นผ่านพ่อกระเทินนะบ่จักถุงบ่
เหลือถุงน้อยนะ
โอเคโอเคจัดไป โอ้ได้อย่างกินแรงเนาะผ่านพ่อกระเทินเฮา
มกปลาข้าวครับมกปลาข้าวนี่นะ
มกปลาข้าวปอ
ยายไว้เลยนี่ครับเอ้าเกี่ยวกบเนาะ
คุณน่ะเห็นบ่เอาแจกกบลงมาเลยได้ดิ
เอามาอีหลีแอมเดี๋ยวโคบลูกพี่มาไหม
เอ อ ไอแอมไปใส่ละ
นอนนอน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดแฟลชก่อน
เอาอีก
มกแล้วนี่ผมสิได้
เกิน
มีโค้ดด้วยปอโอ้เห็นอย่างนี้ครับ
มกเลย
บรรยายเบ่งพูดหมด
พานแอดพานแอดเ
มกมก
แล้วครับนี่
ห็นอย่างนี้
มกครับมกปลาข้าวครับ
มกโอ้เห็นเป็นพูดแบบนี้เลยบ่
เฮ็ดเป็นพูดเลยละได้ซิมคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปอ
ครับผม
ปอปานปานตกพูดสิ้นเนาะ
สิบเอ็ดพูดแต่หากันเฮ็ดเพื่อตะไคร้เราไปที่หลังอะนะก็สิสิบ
อืมครับ
เออ
สอง
โอ
สิบสอง
พอดีแบบว่า
้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองโล
ป้าโถ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ตอนงามคักปานปานอันนั้นเนาะปานปลาญี่ปุ่นเนาะ
พูดซิมก็มีเนี่ยครับพูดซิม อันนี้เฮ็ดพูดซิม เพิ่นมกบ่คักอันนี้พูด
มีพูดซิมน้ำไหม
โอ้มีพูดชิมว่อม
ซิมนี่มกบ่คักนี่
โอ
ผู้นั้นน่ะตะอัน้เพิ่นเฮ็ดมกหั่น
อืมผู้ใดเฮ็ดพานคิงวะ
เพิ่นเฮ็ดมกหั่น บ้านกินเฮ็ดมก
โอ้ใจ
เพิ่นเฮ็ด
เมียก็บอกเอาเงินให้จ่ายค่าปลาเลยถู
เอาเบิ่งเบิ่งพานคิงเฮ็ดหยังทางนี้
ร้อย
กิ้งรถบ่
โอ้หยังน้องเอาเนื้อป้ลาตอง
โอ เนื้อปลาตองครับผม
เฮ็ดเฮ็ดหยังกินเฮานี่
อันนี้สีแบ่งกันครับ
โอ้นึกไอ้นึกว่าสิก้อยก้อยปลาตอง
สีแบ่งกันครับ
อ๋อตัวใหญ่อีหลีเนาะปลาตองอะไรเนาะ
โอ้สองโลกว่าไปได้ครับนี่สองโลสอง
เนาะ โอ้เอ๊ะตัวใดที่บาดมือตัวไหน
ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วบ่
ไป
จำหน่ายแล้วบ่
ทำนาแล้วเอาให้เพื่อนแล้ว
อืม โอ้ฝักฝักฝักได้การได้การ
จาก
อ้าวรอชมเมนูแซ่บๆมกพุ่นแหละเนาะมื้อนี้เนาะไทเฮาเนาะนี่
แม่นครับผมเรียนดีอีกแล้ว สี่ห้ามันนั่นไปลองเอา
โอ้ยครับผม
ยิงสองลูกกวงตายอย่างนี้
ปิ้งปลาคอใหญ่ อือหือ
นี่นะ
ปลายังครับ
อ่า
ปลาช่อนครับปลาหายาก
ปลา ปลาหายากนะ
มื้อนี้เซฟคานว่าเจ็บอีกแล้วมื้อนี้
เจ็บอีกเลยครับ
โอ้โห
ดึงปลามัน
คัดอยู่ตลอดเลยบ้านี้
อืม
เพราะว่าดึงตั้งดึงปลาข้าวดึงปลาตองครับ
อือหือ
คัดเลยบ่รู้นี่
ครับ
ตัวใหญ่ครับ
บ่คิงเขาอันไปหาหมอมาหลายเทื่อแล้วมัน
เอาเบิ่งพานเอ็ดห่อหมกครับผมเบ้ยตัว
มันบ่เศร้าจักเทื่อ คือมันเสียมันเสียเลย
หากินกับมานเฮ็ดกับข้าวก็เป็น
เจ็บอันนี้แบบ
ผู้เสียผู้สาวไว้ทางไหนหมดอ้าย
สุดยอดครับ
แห้งถืออากาศเย็นแห้งแบบ
ฮะ
ผู้สาวเพิ่นบ่มักคนแบบนี้
ปานนั้น ยำ
เมียนเหรอ
เออปานยามเล็กเลยอ่ะ
เขาดีเกินไปเหรอ
ไปหาหมอแล้วหมอมันว่าจ่ายจ่ายยา
เออ
ครับหมกปลาข้าวพี่น้องเลย
มากินบ่มีแห้งกินยาแล้วมีแห้ง
นี่
มันกินเมื่อยาแล้วซะ
เมื่อยาแล้วเจ็บคือเก่าโอ้แต่ว่า
อืม ได้การได้การ
นี่ไว้มันบ่ เมียนเมียนเลย
บ่แม่นแหล้ว
ซื้อเพลงมาดิ นี่อะไร
ที่เลขเลขอันหลายอาจจะมีค่าอ้ายมีค่าเวลาเลขออก
นี่ เพลงต่อไปบ่ดิ
มันหนวดเพลงต่อไปตอนนั้นรอบหน้าเป็นอ่ะ
อัลบั้มต่อไป
อันนั้นยังนะเอกอันยังนะ เอกกกเพลงอ้ายมีค่าเวลาเลขอันเป็นว่า
อืม
นะอะไร
ถ้ามีค่าเวลาที่ออกบ่
โอ้อ้ายมีค่าเวลาเลขออกเพิ่นว่า
โอ้
บนเนาะ
เลขอะไรอาจจะมีค่า
เลขอันหลายเออ้ายจังมีค่าเอกกกเพลง
เออ
จะมาออก
เอก
เอ็มวีอยู่ไหน
อัลบั้มต่อไปเลยค่ะ
เอกเอกตัวนี้เอ้ยงวดนี้ตัวมักตัวใดเหรอ
บ่มีอัลบั้มต่อไปบ่
มาจากสองตัวเนี่ยน่าสิไปซื้อนี่นะหมดมือเลยวันนี้เนี่ย เจียกบลงมาฮอดพี่อีหลีได้นี่ หมดเออว่าธรรมดาได้
ต้องแบ่งแล้ว
เง
อีเดียว
กบ กบรวมเนาะ
กบอยู่หนองแซงไงใช่
เออ
จะต้องเป็นกบรวมเลย
ผมรู้เลย
เมียยังบอกเมียยังบอกว่า หันเอากบลงเกี่ยวกบลงไปเขาไม่เอาสันกบรวมได้เลยหรอวะ
เออ
โอ้แบบเราสุดยอด
สุดยอดเถอะว่า
นี่ครับผม
โยบ่ได้ไดเมียกูบ่ได้ได
แต่พอแล้วเราจะบุคุดมันแถวนั้นเนาะ
อ้อโถ
ปลาคอกันเลย
แต่พอแล้วเราจะบุคุดมัน
ปานปลาคอเลี้ยงเนาะ
เราพูดมันแถวนั้นเนาะ
คืออีหลีเลยคือปลาคอตลาดคัก แต่ปลาคอธรรมชาติครับผมไปเบิ่งในคลิปก่อนหน้านี้เลยครับผมประมาณอีกสองปีครึ่งลงคลิป
ตาโหนก็ตาโหนก็จนเซเมืองหมดแล้วมึง
อยากกันเบิ่งผู้สาวเพิ่นนั่น นั่นว่า
อุ้ยได้การ
อัน
เอาบ่วงเอาพ่อสดเจียวครบ
อืม
แม่นบอกเพื่อน
สดแล้วแหละ เอ้ได้แล้วนี่มาแล้วแม่
เบ้ยทางมีก็เห็ดอยู่ไวๆทางบีคิงมีก็ได้
มาแล้วแม่
เบ้ย
เดี๋ยวนะซับหรือวะ
ปลาโท
ยังบ่แล้วบ่ได้ซับเลย
ซับซับเราไป
ซับอยู่บ่
ซับแหละมันจะปั้นได้เนาะ
โอ้
บ่ซับมันก็สิไปปั้นมันสิแบ่งแนวใด
เห็ดสมบ่อ้าย
บ่แลแบ่งกันเมื่อละ
เอาหน้ามาใส่นี่
อืม
เอาขู่มานี่ หน้ามาใส่นี่ ซับบ่ได้
ครับผมทีมงานเพิ่นมาทานนี้ครับไปหากินน้ำกันมาฮอดแบ่งกันเมื่อกินอีก
มันอยู่ที่ดวงเลย อยู่ที่ดวงเลย
โอ้ผมก็ได้ถุงบักใหญ่เมื่อจนเกรงใจเพิ่นเด้อันนี้ครับ
ของเราที่ของคนจริงนะ
กินข้าวเที่ยงก็ไปกินน้ำเร็ว <laughs> ยังเอาปลาไปให้อยู่ ขอบคุณมากๆครับผมทีมงาน เดี๋ยวหาของต้อนของยังมาฝากมือหลังครับผมครับ แต่ว่าติดไม้ติดมือไปตลอด <laughs> พาผู้สาวลงไปหาอยู่หนองเลยสาวหนองคาย
ธรรมดา
<laughs>
ธรรมดา
ถึงใจพานแอดเลย
ซื้อไปซื้อข้าวหอมอีกต่างหาก
<laughs> น้องเขาหอมบ่
อืมน้องข้าวหอม
พานแอมเฮาคือเงียบแท้วันนี้วะ
เนาะ
บ่แม่นอันแม่นอยู่สิชนะบ่พี่ นั่นน่ะ
เห็นแล้วกินเลย เป็นยังวะ ของหวาน
อันนั้น
ของหวาน
สายอันนั้นถ้ามาหยุดได้นี่ <laughs> นึ่งผักรวม
หนึ่งพักรวมเลย
หนึ่งแอมครับผม
เออ
<laughs> ธรรมยุทธ์เนาะ
เออลูกพี่ยังหนึ่งหนึ่งมาอึมากินกับเจียวกบ
นึ่งผัก ได้การ
เป็นได้ไดล่ะ
แจม
เออเจ้ามีหนึ่งพักนำไหน มีอันแครอทนำพ่อ
แครอทพร้อม สายสายธรรมยุทธ์
ยาที่เมื่อเอาของมากินเลยนี่ก็เลย
น่า
ปั้น
โอ้ เจ้ากบเชฟคานได้นี่
เจ้าครบ
อ๋อธรรมดาเด้อโอ้ยบ่แม่นเจียวกบเชฟคานเจียวกบคู่แฟน
อ่าคือ คักหา
เออแม่นแม่น
เอ อ
ยายตุ๊กตาเจล
เออยายยายกูกาเจียว
บักเซี่ยวต่ำ
บอก
คักขนาดไหน
เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะ
อ๋ออันยายตุ๊กตาเห็ดเลย
อืม
พังไป
นี่ซองผงชูรสตั้งไว้ข้างๆก็แซ่บแล้วของเราฮะไม่ต้องเอาใส่
ยายตุ๊กตานี่กันว่า
อืม
คักคักคักเลย
สุดยอด บ่ได้แม่นว่าบ่ขี้คุยเด้อ ข้าวปุ้นนี่ก็โธ่เลียฮอนมือ มันตก
เพราะว่า ถ้ากินจานเดียวนี่ บ่พอ
เป็นได้แซ่บอยู่บ่หัวหน้า
บ่แม่นเอาแซ่บเด้เล่าให้หน่อย
ยอมกินได้นี่
โอ้โห
ป่ากบกับพี่ลึกกบก็ได้ได้การขนาดเลยว่าโอ
โมเมนต์มัน เฮาเฮาบ่ค่อยได้กิน
้
ผมชิมจะคำ
เลย
เนาะ
กันนะครับ
แม่นเฮาบ่ค่อยได้กิน
ชิมกันนะ
เขากินแต่ปลาเนาะ
เลย อืม
ถ้าถ้าถ้ากินกับพวกเราเฮ็ดได้ไดเอส
หือ
ถ้ากินแจ่วกับพวกเราเฮ็ดเลย
โอ้มาคุยเลย
อ่าเจ๊ยำเจียวกบหนึ่งปลาเลยบ่กินเลยกูเบิ่งเลยเนี่ย
เฮาหนี โอ้ก็คือปลาข้าวผมกินเลยคันได้กบ
เอาครับฮานแอดกินข้าวแซ่บ อืม
นี่ของหา
ป้าแต่มันจะเป็นได้มาเลยนะ
อืม
ยอมยอมยอม
ข่อยเอามากินอีหลีข่อยหาคันได้เจียวกบนี่
นี่กัน แซ่บดี
มาครับ
มีหนึ่งอันพักพร้อมได้
ครับ
ถ้ากินกับพวกเรานี่สดเอาเลยวะ
โอ้เน็บกี่แห่ก็เลย
เน็บเลยเอาบ่วงมาเน็บกี่เหี้ยไว้เลยเลย
ลูกเอ้ยพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าน่ะไปหว่านแหทางพุ่นมาบนเนาะ
เอาเนื้อนั่นเลยบ่นาย
จากเหนือฮอดใต้ เกินไปหัวหน้า
เกิน
มาเลยครับ
ขออนุญาตชิมจะคำกัน
โอ้เดี๋ยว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 
บ่ได้บ่
ไม่เข้ากัน
อ่าเป็นไง
มา เอ้ยเราบุกินวะเราเราบุกินอัน
โอ้มันกินมา
โอ้แซ่บ
ปลา
แล้ว
แซ่บแซ่บเออดีแซ่บเลย
ไอแอมคัดผ้าเข่าอีกแล้วไอแอมอ่ะ
เราบุกินปลาหนัง
แซ่บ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 ยอมรับแซ่บแซ่บ
เจ็บเลยดีวะ
เขาบอกนั่นอยู่พี่
แซ่บแซ่บ นัวนัวนัวเกินกึ่ง
เขาเขา เขาบ่ได้ โอ้ย แหลมเลย
ไอ้ยัง
เมาระเบิดจาน
หิวเข่าหิวเข่า
สงสัยหิวเขานัก
แสบแสบแสบในการในการ
อ่าถึงไหม
เขาเขาไม่กิน
แซ่บฮอตเจียวกบเนาะ
อืม
อ่าน
ไม่กินเถอะ
เมียกูจนให้เฮ้ยเอาลงไปให้กับเจ้าถุงหนึ่งไหนบ่ได้เลยมันวะ
ปลาเกล็ดปลา อาบน้ำเลยได้เกล็ดปลายังปิ่นขา พูดแล้ว
กองเขาก็แล้วแต่สีตั้งไปเนาะอืมเออ ร้อน นี่ครับบรรยากาศกินข้าวแรงมันบ้าน เปิดไปเลยเซฟข้านไฟนะ มืด <laughs> เออ นี่ครับผม
โมแย่งให้อุ้ยคนกินเขา
โอ้
โอ้มีอยู่อืม
นี่
คือบ่เบื่อจ้ะ
ไฟมันอยากอ่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเราให้อุ้ยก่อน
โอ้เอามากินเลยอ่ะ
เจ้าข่อยเจ้าข่อยอีกแล้ว
เห็นเห็นคนเมาเห็นไทยบรรณาเมาเหล่าแดงมาทางนี้บ่ เอาไทยอุดรไปเลยดิเสือ
ให้อุดรมือไปหวังเนาะ
เฮ้ยเวทเวทเวทไปเถอะว่าเบียร์เบียร์บ้านนาใช่วะ
เห็นไทยอุดรเมาเหล่าแดงมาทางนี้บ่จริง
ลังรถลังรถ
บอกไปนึกว่าไปซื้ออยู่พุ่นน่ะนะมุกเฮาอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อน
มุกเฮาไปอันคุดมันน่ะนะ
ป้านี่นี่ยังมีอยู่เลย
ระเบิดข้างแสง
ต้อง
ไม่ยังนะ
ต้อง
กระปูอะ
ต้องมาเบิ่งไหม
ระเบิดข้างแสงนะครับ
ไอ้
ครั้ง
เบิ่งดูเบิ่งดู
ข้างแสงนะฮะ
คือหยังคือหยัง
ครั้งครั้ง
ข้างแสงจะเบิ่งเนี่ยผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ญาติได้นี่ไม่หยัง
อืม
โอ้
ลองมากัดได้เหรอ
โอ้โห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 
ว้าย
โอ้ เต็กเขา
เฮ้ยเจ้า
โอ้โห
เฮ้ย อยู่บ่เจ้า
กินข้าวมาแล้วยังกินไส้เต็ก
ได้การปอคางเสงพูนะ
เอ้ยเจ้า เออ
จนอยากใหญ่ขึ้น
เดี๋ยวใจขึ้นนะไป
ปอ
จับได้หดสร้างกูฮะ ธรรมดา
แน่นอนขนาด
อะไรเขาสร้างอยู่
ระเบิดข้างแสงระเบิดข้างแสง
เออได้หดสร้าง
เป็นง่วงสร้างผมกิน
ว้ายเจ้า
ไอ้คานจับสร้างได้เสยวะเมื่อกี้นี้เวท
โซอายาลาเลย
ไปเลย
ยังมีอยู่เขาสร้างอยู่
เออ
หนึ่งว่าหมูหง
แค่รถไอ้แค่รถ
ยังเล่าให้คุยอัน
หืม
มาอื้อ
มาอื้อ
เจ้ากบเจ้า
ยังได้ขวด
เออ
ฮะมีฮอดอัน
เนาะ
มีแซมแซมแมนยูนำเลย
อ้าวแกคาราบาวแล้วเนาะเออ
เอ อ
เดี๋ยวว่าจะมาเด้อมาได้ถ้วยอะไรเด้อ
เออได้ถ้วยแล้วเด้อ
เออ
อืม
บ่ได้เป็นถ่ามาสิบสามปีจังได้แซมได
อ๋อนั่นบอแมนลิเวอร์พูล
เอาบ่
เออ โอ้คิงเขาขนาดเลย
เอากำลังอันนั้น
ลังใหญ่
กำลังใหญ่
เขา
อ๋อสดอีกพระเดชอีกคำหนึ่งสดอีกคำหนึ่ง
ป้า มันเอาอย่าเกินนะนะ
เอาดีโคกดีเสีย
ป
มือที่
อ่
อ
เชฟจังเลย
าอุ้ยกินเนี่ย
พอเฒ่ากินยังไอ้วันนี้พอเฒ่ากินยังนี่วันนี้
จักเลยเนาะ
โอ้
เดี๋ยวปวดเท้าต้องกินยา
โอ้ลูกลูกเคยสดป่นเวลาพอเฒ่ากินยังวะดิเรียบร้อยโอ
น่าได้กินเนาะเลี้ยงกบก็ได้ เอ่อทำไม้เลี้ยงกบนานๆได้กินเนาะ
อุ้ย
จะได้กินอยู่บ่เมื่อปีนี้ฮะ
มัน
โอ้
โอ้
มันก็ได้กินแต่มกนะเออ
นี่มันเมื่อเมียเมียมันสัญญาขาดอะเด้วะจะมาก็มานะถ้าไม่มาก็ไม่มานะ
กลับกลับไปต้องเฮทาอะไรนะ
เรามาหาพัดมีอยู่ที่พัดนั่น
โอ้คำเดียว
พัดหน่อยวือวือจังหวะ
ฮ่าพี่ปีกินอีก
ก็ดีแล้วพี่เจ้ากดขี้เท่านี่นะ
มันนี้ได้ได้
แฮมเพิร์ด
อ๋อ
เตาบุตรแฮมเพิร์ด
เมื่อวานนี้ผู้ใดโซ่ปลาข้าววะทอม
เตาบุตร เตาบุตร
ผู้ใดผู้ใดโซ่ปลาข้าววะดิ
ไม่เท่าด้าอยู่ดี
นี่เลย
อ๋อได้การล่ะ
จื้อบ่เจ้าอย่าจื้อ
เพิ่นเก็บผักไว้ท่า
เออ
เออเนี่ย
เกงอย่างดี
ได้การครับบรรยากาศม่วนๆกินข้าวแรงหลังจากมาหาปลาครับผม เฮาก็เมื่อยกันกินข้าวได้บ่หลายดอกครับส่วนมากก็เฮ็ดไว้ กินมื้ออื่นเช้าพุ่นละ
เออกลับไปกินกับเหล้าข้าวไปกินกับเกลือ
ครับผม กับเกียร์ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับเฮามันไทบ้านครับผม ฮู้ฮู้ นี่จะได้ครับพานแอดได้การ
อืมผักไหน
นี่มกปลาข้าวเฮาสุดยอดได้การครับผม ไป
ตัวพี่ตัวพี่
คุณนะ
หัวมันน่ะนะ
คักคัก
นี่
รุ่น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 หกสี่เอี่ยว
นี่นี่ อืมนี่ ตัวนี้คักนี่ตัวนี้
เขาจำเนาะ ได้การเลยครับผม
อืม
เบ้ยคัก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 
อ่า
ป้าโถ เฮ้ยได้การครับผม โอเค
กินนี่
สมบูรณ์แบบ